Feel okay, you make me get away. Get away. Get away. Get away.
บอกว่ารับจ้างขัดไฟดวง500
<laughs> ไอ้ดวง500เองเหรอ
อืม
ของเราทำพรีเมียม ดวงละ1,500สองดวง3,000เฮ้ยเดี๋ยวถ้ามันแจ่มจริงนะ รับจ้างขัดไป พี่ดองไปจอดหน้าธกส <laughs> ลาวันศุกร์แล้วก็ไปจอดหน้าธกสรับงาน
รับงานวันละ2 คันพอ
เออ อยู่ได้แล้ว เอาจริงๆอะคันละพันอะ
เออ
แต่ก็ใช้เวลานะไม่ใช่ทำแป๊บๆนะ2 ชั่วโมงมีนะ
ใช่
ขัดให้สวยทำให้ดีตามขั้นตอนนะ
เออ เราไม่ได้ขัดสุ่มสี่สุ่มห้านะเราขัด
ใช่แต่เราสุ่มหกสุ่มเจ็ด
เออ สุ่มเราขัดสุ่มไก่นะ
โอ้ยคราบเหลืองๆออกหมดแล้วอะ แจ่มว่ะ เบอร์อะไรนะพี่ เบอร์พันเหรอ
มันต้องใช้
ไล่ระดับเหรอ
ใช่ใช้600กัน ต้องมี600 800 1,000 1,500
ไอน้องในคลิปบอกว่า2 ถึง 3 นาทีเว้ย แต่ว่าเราเอาประมาณเท่าไหร่3 ชั่วโมง
นั่นเหลือ
ถั่วคั่วเนาะสกรึบ เฮ้ยมันเป็นสีฟ้าเลยนะ มันเป็นฝาเกลียวหรือฝาครอบอะครอบไหมพี่น้อง
ใช่
โอ้โห โอ้โหเหมือนที่คุยกันไว้เลยว่ะ รอดแล้วกูงานนี้ คืนนี้มีไฟกลับบ้านแล้ว เฮ้ยแจ่มอยู่อะพี่ ของจริง เฮ้ย ตื่นเต้นว่ะแววใช่ไหม ก็ขึ้นอยู่กับการที่เราขัดอะพี่น้องนะ ถ้าขัดดีก็ดีอะ ขัดไม่ดียังเป็นเส้นก็เหมือนที่เขาบอกอะต้องขัดนานจริงอะชั่วโมงกว่า2 ชั่วโมงอะขัดไปเถอะ เฮ้ยโคตรสว่างอะ จากเหลืองอ่อยให้ขาวจั๊วะเลยทีเนี้ย ได้ของเล่นใหม่แล้ว คลิปนี้ลงไปนะ คนทักพี่ดองมาแต่ง <laughs> แถวๆนี้ โอ้ยแวววับ ดูหลอดนี้ โอ้โห เฮ้ยมันมีเสียงด้วยพี่ เสียงเดือดเหรอ
มัน ต้องให้มันแบบ
อ๋อเขย่าเขย่าเงี้ยเหรอ
อืมใช่
ได้ออกไวๆแจ่มว่ะ เขาบอกเขาตาแสบ
ลองดิ
เอาตาบอด ของจริง แวววับ เฮ้ยไอ้ที่เป็นเส้นก็ดีขึ้นนะ ไม่ใช่ว่ามันจะชัดนะเส้นหายเยอะนะ
อืม
ไอ้ตรงที่พี่ว่ามันแตกอะเดี๋ยวลองดูที่มันอยู่ยังไง ไม่ใช่ว่ามันกินเข้าไปด้วยนะความร้อนอะ อาจจะช่วยได้ จุดสุดท้าย ของไฟหน้าซ้าย โอ้ย
เก็บไว้
นี่เดี๋ยวพอเราเสร็จแล้วเอาไอ้นี่ไหมที่พี่ซื้อกาแฟดริปในอเมซอน
เอามาดิฟนะ
เออลองดูเนี่ยผมว่ากามันดีนะ
อืม
ได้ดริปกาแฟต่อ
ได้ เก็บรายละเอียดนะ
นี่นะครับ ของจริง เหมือนหลอดไฟใหม่ เฮ้ยจริงว่ะเหมือนหลอดไฟใหม่ว่ะเฮ้ยถ้าเราไม่ขัดอะพี่
อืม
ได้ไหมไม่ขัดแล้วลองลงไอ้นี้เลยไม่ได้นะ
มันเป็นเส้น
อ๋อก็คือจะเห็นเส้นชัดเส้นที่สกปรกอยู่นะ
ใช่
โอ้โห นี่คันทดลองดีโชคดีเป็นคันทดลองไม่เสียตังค์ เดี๋ยวคันหน้าที่เขาทำก็
บวกคันนี้เข้าไปด้วย
ค่อยบวกคันนี้ราคาเอาไปใส่คันหน้า ดวงละ พัน โคตรแววอะ โคตรแววอะ จากเหลืองจากมน โอ้เทียบกัน อันนี้แบบยังไม่ได้ลน อันนี้ลนแล้ว โหดมาก